ครับพบกับร้าน Chain BB Shop ครับอ่ะมาอัปเดตสถานะในวันฝนตกวันอังคารนี้กัน วันนี้ก็จะมีคิวของ CBR 650 F 2 คันที่ว่าจะเช็คว่าชาร์ปละลายหรือเปล่า ก่อนจะรื้อเครื่องยกเครื่องเดี๋ยวขอเช็คก่อน แล้วก็ มีของพี่ดูคาติ796 คันนี้เก็บงานอีกสักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งไล่ระบบเบรกแล้วเปลี่ยนแบต เปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนแฮนด์เรียบร้อยแล้ว เจ้าของเขา ระบุมาประมาณนั้น แล้วก็จะมาต่อกับ ที่ K7 คันนี้คือ ต้องเปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนแท้งเครื่องบนแท้งล่าง เพราะว่าแกแรงแรงขนาดที่ว่า ก้านสูบทะลุมาข้างนอก ละลายเลย เดี๋ยวจะดูเขาเหวี่ยงเป็นไงบ้าง แต่ว่าซื้อเครื่องลูกใหม่มาละ เดี๋ยวก็ เช็คแล้วก็ จัดการเปลี่ยน ยกลูกเลย อันนี้พี่ L2 เขาเหวี่ยงแกมาแล้ว แต่ต้องรออะไรอีกประมาณสักเดือนหนึ่งจะมีชาร์ปอกชาร์ปก้านประมาณนี้ แล้วก็ลูกสูบชุดแหวน ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่ท่อแก โอเคครับ ก็คิวประมาณนี้ อันนี้ก็คือรถรออะไร พี่หลามก็จอดรอดูฝนอย่างเดียวไปไหนไม่ได้วันนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ จบแล้วครับสวัสดีครับ